เห็นตรงกันว่าจะต้องมีการทำงานมีการเจรจาช่วยกันแก้ปัญหาแบบรัฐต่อรัฐ
ครับ
ลำพังภาคท้องถิ่นในพื้นที่ทำเรื่องนี้คงจะไม่ไหวนะคะการพบกันของนายกแพทองธารกับมินอ่องหล่ายก่อนหน้านี้ก็เลยถูกจับตาอย่างมากว่าจะหารือกันไหมแต่สุดท้ายกลับไม่มีวี่แววปรากฏการณ์นี้สะท้อนอะไรวันนี้เราจะพูดคุยในรายละเอียดกับอาจารย์ต๊อกสืบสกุลกิจนุกรนะคะอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงแล้วก็ทำงานประสานความช่วยเหลือกับเมียนมาในวิกฤตภัยพิบัติต่างๆมาต่อเนื่องนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับครับ
อาจารย์คะอาจารย์มองยังไงเรื่องปฏิกิริยาของรัฐบาลไทยกับการแก้ปัญหาแม่น้ำกกผ่านมาหลายสัปดาห์แล้วค่ะอาจารย์คะแต่การปนเปื้อน ไม่ค่อยถูกพูดถึงในมุมของคนรัฐบาลเลยค่ะอาจารย์
ครับผมคิดว่ามันมี5ประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับทั้งแม่น้ำกกและก็แม่น้ำสายนะครับประเด็นที่1ผมคิดว่า รัฐบาลยังคงมีความเชื่องช้าในการแก้ไขปัญหามลพิษข้ามแดน
อืม
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่
ค่ะ
สำหรับรัฐบาลแต่เป็นเรื่องใหญ่ นะฮะมีความซับซ้อนของผู้เกี่ยวข้องสำคัญก็คือว่าผู้ก่อมลพิษเนี่ยไม่ได้เป็นรัฐใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เวลาแก้ปัญหาใช้ระยะเวลานานในการแก้ปัญหาแต่รอช้าไม่ได้
อืม
นะครับ ประเด็นที่2ผมว่ารัฐบาลยังขาดข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดสารโลหะหนักซึ่งมันอยู่นอกเขตแดนประเทศไทย
ค่ะ
อันนี้เป็นคีย์สำคัญมากนะครับอันที่3ผมว่ารัฐบาลขาดผู้มีอำนาจตัดสินใจในทางนโยบายที่รับผิดชอบต่อปัญหานี้โดยตรง ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเท่าที่ผมติดตามข่าวก็คือว่ารัฐมนตรีช่วยมหาดไทย2ท่าน
อืม
ทำงานแยกส่วนกันคือท่านหนึ่งเนี่ยไปดูแลกับการประปาส่วนภูมิภาคขอให้การประปาส่วนภูมิภาคไปคุยกับ กงสุลเมียนมาในประเทศไทย
ค่ะ
ครับ
อีกท่านหนึ่งก็เป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเมื่อนั้นก็ดูแลน่าจะดูแลทางกรมการปกครองนะครับก็พยายามขอให้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ยส่งจดหมายไปถึง คณะกรรมการลุ่มน้ำโขงแล้วก็ส่งต่อไปถึงรัฐมนตรีทรัพยากรสิ่งแวดล้อมของเมียนมาเพื่อทำงานร่วมกันนี้นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครมีอำนาจตัดสินใจแน่นอนอันที่4ผมคิดว่ารัฐบาลยังใช้กลไกเดิมระหว่างประเทศในการแก้ไขปัญหาเช่นใช้สำนักงานทรัพยากรน้ำธรรมชาติสำนักงานสทนช.นะครับแล้วก็คณะกรรมการลุ่มน้ำโขง
ครับ
MRC ซึ่งมันเป็นการทำงานแบบรัฐต่อรัฐซึ่ง ก็ดีนะครับแต่ว่ามันไม่พอนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือว่าผู้ก่อมลพิษไม่ได้เป็นรัฐโดยตรงมันไม่เหมือนกับเวลาที่จีนสร้างเขื่อนในแม่น้ำโขงใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยมันเป็นเอกชน
ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นกลุ่มกองกำลังใช่ไหมครับอีกต่างหากนะครับอันนี้เป็นประเด็นท้าทายมากอันที่5ผมคิดว่ารัฐบาลยังขาดยุทธศาสตร์และแผนการในการแก้ไขปัญหาสาเหตุของมลพิษข้ามแดน
ครับ
นะครับเราก็เลยยังไม่เห็นว่ารัฐบาลจะทำอะไรแล้วก็ผมคิดว่าเราพลาดโอกาสจริงๆนะครับตอนที่นายกรัฐมนตรีเมียนมามาประเทศไทยนะครับแล้วก็อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณก็บอกว่าเนี่ยต้องคุยกับนายกรัฐมนตรีเมียนมาเรื่องแม่น้ำกกครับแต่ว่าก็ไม่มีการพูดคุย
ครับ
อืม
อาจารย์ผมเข้าใจว่ามีหลายหน่วยงานหลายกระทรวงที่เกี่ยวข้องต้องเข้าไปแก้ปัญหา แต่ว่า
ครับ
อันที่จริงแล้วใครต้องเป็นเจ้าภาพสูงสุดครับ
ผมคิดว่าตอนนี้ก็คือต้องเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับหรือรองนายกรัฐมนตรีนะครับที่สามารถไปเจรจากับ ประเทศเมียนมานะครับประเทศจีนแล้วก็กลุ่มกองกำลังชาติพันธุ์ที่ดูแลพื้นที่นี้โดยตรงนะครับผมว่าต้องเป็นระดับนี้เลยไหนว่าในระดับประเทศนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าลำพังเพียงแค่ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ย ทำงานผ่านคณะกรรมการลุ่มน้ำโขงหรือ MRC มันก็มีข้อน่าสังเกตว่าเอ๊ะ เมียนมาไม่อยู่ในMRC หรือเปล่าใช่ไหมครับเมื่อเมียนมาไม่อยู่ใน
อืม
MRC นั้นเราไปขอความร่วมมือเขาอาจจะทำหรือไม่ทำก็ได้ใช่ไหมครับ อีกกลไกหนึ่งก็คือว่า ล้านช้างแม่โขง Cooperation ความร่วมมือ
ครับ
LMC ซึ่งจีนเป็นผู้นำหลักใช่ไหมครับรัฐไทยจะใช้กลไกนี้ไหมนะถ้ารัฐบาลไทยจะใช้กลไกนี้ก็ต้องมีข้อมูลที่มันชัดเจนแจ่มแจ้งใช่ไหมครับว่า
อา ครับ
เหมือง ต่างๆที่ทำในเขตต้นน้ำกกต้นน้ำสายเนี่ยเป็นเหมืองจากประเทศจีน
ครับ
ใช่ไหมครับหรือว่าส่งสินค้าเราเนี่ยไปขายในประเทศจีนเนี่ยเราก็ต้องมีข้อมูลตรงนี้นะครับถึงจะไปใช้กลไก
อืม
LMC ได้แต่ตอนนี้ก็คือว่าเรายังมองไม่เห็นว่า
ครับ
รัฐบาลไทยมีข้อมูลเหล่านี้หรือยัง
เพื่อให้เห็นภาพของความเสียหายที่มันจะรุนแรงมากกว่านี้นะครับอาจารย์ บางคนที่ติดตามข่าวบางคนเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่เขาก็รู้สึกอุ๊ยไกลตัว
ครับ ครับผม
อืม
บ้านฉันไม่ได้มีแม่น้ำไหลผ่านจริงๆแล้วมันไปได้ไกลขนาดไหนแล้วคนในประเทศท้องที่อื่นๆเนี่ยเขามีโอกาสที่จะได้รับผลกระทบจากปัญหานี้มากขนาดไหนครับ
ครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าแม่น้ำกกและแม่น้ำสายเนี่ยมันไหลลงแม่น้ำโขง
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อสารโลหะหนักเหล่านี้เนี่ยมันก็จะปนเปื้อนไปกับแม่น้ำนานาชาติของเราทั้งหมดใช่ไหมครับ
พิษเข้าเส้นเลือดใหญ่ว่าอย่างนั้นเถอะอาจารย์
อันที่สอง ใช่ครับอันที่สองผมคิดว่าอย่างที่เรายังไม่รู้คือว่าถ้ายิ่งเวลานานไปครับสารโลหะหนักเหล่านั้นมันจะเข้าไปอยู่ในวงจร ห่วงโซ่อาหารของเราแล้ว หรือไม่
ครับ
ปลาสัตว์น้ำครับในแม่น้ำกกแม่น้ำสายนะครับ
อ๋อ
มีสารโลหะหนักแล้วหรือไม่ในแม่น้ำโขงมีสารโลหะหนักแล้วหรือยังใช่ไหมครับ พืชผลการเกษตรใช่ไหมครับที่ใช้แม่น้ำกกแม่น้ำสายใช่ไหมครับ เนี่ยมันปนเปื้อนสารโลหะหนักเหล่านี้หรือยังอันนี้ยังเป็นข้อวิตกกังวล
ครับ
ผมตั้งข้อสังเกตนิดนึงนะครับผมเพิ่งไปย้อนดู รูปภาพในอัลบั้มส่วนตัวของผมนะครับในมือถือนะเพราะว่าน้ำกกเนี่ยมันขุ่นข้นแบบเดียวกับปีนี้มาตั้งแต่สงกรานต์ปีที่แล้วนะครับแล้วประชาชนปีที่แล้วก็ไปเล่นน้ำสงกรานต์
อืม
อ้อ
อา
นะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่เอะใจว่าเอ๊ะทำไมน้ำมันขุ่นมันมีการทำเหมืองหรือเปล่าเพราะเราขาดข้อมูลจริงๆนะครับปีที่แล้วมีคนไปเล่นเยอะนะฮะ
อ๋อ
แต่ปีนี้ไม่มีนะครับอันนี้
ครับ
แล้วผมคิดว่า มันจะน่าเป็นห่วงตรงนี้แล้วอีกอันก็คือว่ามันจะส่งผลก็คือว่านักท่องเที่ยว ที่มาในเชียงรายใช่ไหมครับก็จะขาดความมั่นใจใช่ไหมที่ว่าเอ๊ะมาเที่ยวที่เชียงรายแล้วมันจะปลอดภัยไหมการอุปโภคบริโภคน้ำเนี่ยมันจะปลอดภัยต่อชีวิตหรือเปล่าเนี่ยผมคิดว่าอันนี้จะเกิดผลกระทบต่อชาวเชียงรายแล้วก็
ครับ
พี่น้องประชาชนชาวไทยเป็นอย่างมากเลยครับ
ค่ะอาจารย์คะตอนนี้หน่วยงานราชการในระดับพื้นที่ทำอะไรได้บ้าง
ครับ
และมีอะไรที่มันเกินมือหน่วยงานราชการในระดับพื้นที่ที่อาจารย์คิดว่ามันต้องเร่งทำอะค่ะอาจารย์
คือตอนนี้ก็คือว่าหลังจากที่สำนักงานสิ่งแวดล้อมที่1ใช่ไหมครับแจ้งผลมาว่ามันมี สารหนูเกินค่ามาตรฐานในแม่น้ำกกเนี่ยผมว่าหน่วยงานในจังหวัดเนี่ยก็ตื่นตัวนะครับก็เร่งทำงานเลยผู้ว่าราชการจังหวัดออกประกาศตั้งแต่ต้นเมษาเลยว่าขอให้งดใช้น้ำกกในการอุปโภคบริโภคใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็ไปตรวจน้ำประปาที่อยู่ด้านท้ายๆเมือง ลงไป 6-7 จุดก็พบว่ามันยังพอใช้ได้ ส่วนการประปาส่วนในภาคก็ส่งน้ำประปาของตัวเองไปตรวจใช่ไหมครับ แล้วผลก็ออกมาว่าน้ำยังได้คุณภาพอยู่นะครับแต่ประเด็นของผมคืออย่างนี้ครับมันเกินมือของหน่วยงานทั้งหมด
ครับ
ค่ะ
ในแง่ไหนในแง่ที่ว่าอันที่หนึ่ง ข้อมูลเกี่ยวกับคุณภาพน้ำทั้งหมดเนี่ย มันต้องใช้หน่วยงานอื่นที่ไม่อยู่ในจังหวัดเชียงรายเป็นผู้ตรวจ แล้วการตรวจแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้เวลานานประมาณ 7-14 วัน
อืม
นะครับในขณะที่สารหนูสารโลหะหนักเนี่ยมันปนเปื้อนแม่น้ำมาทุกวันใช่ไหมครับดังนั้นเราต้องการให้มีการจัดตั้ง ศูนย์ตรวจสอบคุณภาพน้ำในระดับลุ่มน้ำโขงเหนือเพราะว่าแม่น้ำโขงแม่น้ำกกแม่น้ำอิงนะครับแม่น้ำสายเหล่านี้เนี่ยอยู่ในลุ่มน้ำโขงเหนือเราควรจะมีสวนตรวจสอบคุณภาพน้ำเนี่ยในจังหวัดเชียงรายเพื่อให้มีการตรวจสอบได้อย่างรวดเร็วทันใจใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้จะเป็นข้อมูลสำคัญเพื่อส่งให้หน่วยงานในระดับ
ครับ
จังหวัดเนี่ยใช้เป็นฐานในการตัดสินใจนะครับในการทำงานต่างๆนะครับและประชาชนก็จะได้รู้ข้อมูลอย่างต่อเนื่องด้วยเพราะตอนนี้เนี่ยยกตัวอย่างเช่น ผลการตรวจที่บอกว่ามันเกินค่ามาตรฐานเนี่ยสำนักงานสิ่งแวดล้อมที่หนึ่งเนี่ยเอาน้ำไปตรวจกลางเดือนมีนา
ครับ
ต้นเมษานะถึงจะรู้ว่าน้ำเนี่ยมีปัญหา
โอ้โฮ เดือนหนึ่ง
แล้วตอนนี้ก็จะเอาไปตรวจอีกตั้งแต่ ต้นก่อนสงกรานต์แล้วผลก็ยังไม่ออกนะ
ครับ
ค่ะๆ
หรือกรณีของการประปา แม่สายเนี่ยเอาน้ำไปตรวจตั้งแต่กุมภานะครับส่งไปตรวจห้องแลบที่กรุงเทพ
ค่ะ
แล้วผลเพิ่งออกมาเมื่อเร็วๆนี้โอ้โหกินเวลาหลายเดือนมากนะครับดังนั้นผมคิดว่าอันเนี้ย
อืม
เราต้องการศูนย์ ตรวจสอบคุณภาพน้ำที่เชียงรายนะครับผม เร่งด่วนเลย
อ๋อ อาจารย์ครับย้อนกลับไปที่อาจารย์พูดถึงน้ำขุ่นนิดนึงอาจารย์บอกว่าน้ำมันสีขุ่นมาตั้งแต่เมษายนปีที่แล้วแล้วคนก็ไปเล่นสงกรานต์
ปีแล้ว
ใช่
มันผ่านมาจนปีกว่าแล้วอาจารย์ครับน้ำมันไปถึงไหนแล้วครับ
โอ้โหตอนนี้ก็คือว่าน้ำ แม่น้ำกกใช่ไหมมันก็ไหลลงไปแม่น้ำโขง
ครับ
ดังนั้นหมายความว่าโอ้โหตั้งตอนนี้เราก็ไม่รู้แล้วว่าแม่น้ำโขงเนี่ยมันจะปนเปื้อนมากน้อยแค่ไหน
อืม
ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าอันนี้น่าสนใจมากดังนั้นแล้วเนี่ยขอบเขตของปัญหามันจะไปไกลมากกว่าในจังหวัดเชียงรายแล้วนะครับ
อืม
อืม
ดังนั้นแล้วยิ่งถ้าไม่มีการยุติการทำ เหมืองทองนะครับที่เป็นต้นเหตุของการ ปล่อย สารโลหะหนักเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าปัญหาจะยิ่งหนักมากยิ่งขึ้นนะครับประชาชนจะยิ่งกังวลมากยิ่งขึ้นครับผม
ครับ
ค่ะที่เราคุยกันตรงนี้ไม่อยากให้คุณผู้ชมตื่นตระหนกนะคะว่าเอ๊ะมันจะไหลไปที่ไหนยังไงแต่ก็ต้องยอมรับว่าเมื่อมลพิษเกิดขึ้นแล้วมันไหลแบบไม่มีพรมแดนจริงๆส่วนสำคัญที่อาจารย์ต๊อกพูดเมื่อสักครู่คือต้องการกลไกในการทำงานที่แก้ปัญหาตั้งแต่ต้นทางและกลไกในการมอนิเตอร์หรือว่าติดตามเพราะมลพิษมันเกิดขึ้นแล้วซึ่งกลไกในการมอนิเตอร์เนี่ยอาจจะต้องเริ่มต้นจากที่เชียงรายหรือเปล่าเพราะเป็นจุดที่ด่านแรกเลยนะคะที่ได้รับผลกระทบจากมลพิษข้ามพรมแดนทีนี้อาจารย์
อืม ครับ
ครับ
ขาอาจารย์พูดตอนต้นเรื่องหนึ่งว่าเราขาดยุทธศาสตร์ ในการแก้ปัญหาเอาแบบธงแรกที่อาจารย์ต๊อกอยากเห็นว่า ต้องทำเพราะถ้าไม่ทำผลกระทบมันจะไปไกลขยายวงกว้างกว่านี้อยากเห็นรัฐบาลทำอะไรคะ
ผมคิดว่ามี2ระดับครับผมระดับระหว่างประเทศผมอยากให้รัฐบาลเนี่ยแต่งตั้งคณะทำงานใช่ไหมครับที่มีอำนาจเต็มนะครับในการไปเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านเมียนมานะครับกลุ่มกองกำลัง
อืม
ชาติพันธุ์ว้าและกลุ่มกองกำลังอื่นๆที่อยู่ในพื้นที่และ ทำ เหมืองประเภทต่างๆจนปล่อยสารพิษออกมาใช่ไหมครับแล้วก็ไปเจรจากับทางการประเทศจีนนะครับเพราะมีข้อสังเกตว่าบริษัทที่มาได้รับสัมปทานเนี่ยเป็นบริษัทจากจีนและจีนก็เป็นผู้ซื้อปลายทางสุดท้ายด้วยนะครับผมว่าอันเนี้ยระดับระหว่างประเทศต้องการกลไกตัวนี้อย่างเร่งด่วนนะครับส่วน
ค่ะ
ในระดับภายในประเทศผมคิดว่าขอเรียนย้ำนะครับว่า
ครับ
ทุกหน่วยงานทำงาน ตามกำลังตามขอบเขตตามที่ของตัวเองได้ดีมากแต่ว่ามันขาดอย่างที่ผมบอก
อืม
ขาดศูนย์ตรวจสอบคุณภาพน้ำของจังหวัดเชียงรายที่เป็นของตัวเองซึ่งสำคัญมาก
ค่ะ
ถ้าเราเพราะว่า มันไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้วันสองวันใช่ไหมครับเรายังคงอยู่กับสารพิษตัวนี้ในระยะยาวนะครับถ้าเรามีศูนย์นะครับในการจัดตั้งศูนย์
อืม
ตรวจคุณภาพน้ำที่จังหวัดเชียงรายเป็นของตัวเองเนี่ยผมว่าการตรวจสอบน้ำมันจะต่อเนื่องผลที่ออกมามันก็จะรวดเร็วและเราก็จะมีข้อมูลในการวางแผนตัดสินใจดำเนินการต่างๆในจังหวัดเชียงรายแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงครับ
ค่ะมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้อาจารย์ขยายความเมื่อสักครู่อาจารย์พูดว่ารัฐบาลไทยขาดข้อมูลจุดที่ก่อให้เกิดมลพิษทีนี้เหมืองเนี่ยอยู่ในพื้นที่การดูแลของกลุ่มว้าใช่ไหมคะอาจารย์ซึ่งขอความรู้อาจารย์ว่าว้านี่คือตรงกับขึ้นตรงกับทหารเมียนมาเลยถูกต้องไหมคะดังนั้นการจะไปเอาข้อมูล
ครับ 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 ใช่ครับผม
อาจารย์ประเมินว่ายากหรือง่าย
คือว้าเขาไม่ได้ขึ้นกับ ทางการเมียนมาเนาะก็เหมือนกับกองกำลังอื่นๆเพียงชาติพันธุ์หนึ่งเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้มีการสู้รบกับรัฐบาลเมียนมาเหมือนกับ
เป็นชาติพันธุ์
กลุ่มกองกำลังอื่นๆนะครับ
อ๋อค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยก็คือว่า รัฐบาลไทยเองคงต้องหากลไกนะครับ ในการไปคุยกับกลุ่มกองกำลังชาติพันธุ์ว้า ด้วย นะครับอันนี้เป็นข้อ สังเกตที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่าเรารู้ดีว่าทางการจีนเนี่ยก็มีส่วนไกลคานคล้ายว่ามีความสนิทสนมกับกลุ่มกองกำลังว้าอยู่พอสมควรดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่รัฐบาลไทยจะต้องไปคุยกับจีนเพื่อ ดึงเอากลุ่มกองกำลังว้าเนี่ยมาพูดคุยด้วยในเรื่องที่การไปทำเหมืองแล้วก็ก่อให้เกิดมลพิษข้ามแดนแบบนี้ครับ
ค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวจับตากันว่าจะมีท่าทีอะไรพุ่งตรงไปที่ท่านนายกรัฐมนตรีหรือท่านรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็การจัดตั้งคณะทำงานชุดพิเศษในการเจรจานะคะช่วงนี้ขอบพระคุณอาจารย์ต๊อกค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับ
เป็นเรื่องที่เราตามกันมาไทย PBS ตามมาทุกรายการเลยคุณอุรชัยแต่ความคืบหน้ายังหาไม่ได้ตอนนี้มีแต่เสียงจากคนในพื้นที่ว่าเขากังวลต่อผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะวันพรุ่งนี้
ครับ
22 เมษายนค่ะเครือข่ายประชาชนลุ่มน้ำกกลุ่มน้ำอิงลุ่มน้ำโขงเขาจะร่วมกันจัดวงสนทนาฟังเสียงจากชุมชนนะคะ เป็นเวทีฟังเสียงจากชุมชนต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำที่กำลังเผชิญความเปลี่ยนแปลงของแม่น้ำกกในพื้นที่เชียงใหม่แล้วก็จังหวัดเชียงรายค่ะ
เขาจะชวนชาวบ้านชุมชนริมน้ำนะครับเข้าไปพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้สึก ขออภัยแลกเปลี่ยนความรู้ถึงสถานการณ์ของแม่น้ำกกณตอนนี้นะครับเพื่อที่จะหาเสนอแนวทางภาคประชาชนในการแก้ปัญหาแม่น้ำกกเพื่อเสนอไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง งานจะจัดขึ้นที่สำนักงาน CCF ครับบ้านฟาร์มสัมพันธกิจตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงรายเริ่ม 9 โมงนะครับพรุ่งนี้เช้าใครสนใจก็เดินทางเข้าไปฟังแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันได้
เนี่ยค่ะเป็นสถานการณ์ที่เรายังคงต้องการนโยบายในการแก้ไขปัญหานะคะจริงๆสถานการณ์มันคล้ายคลึงกันกับเรื่องมลพิษข้ามพรมแดนอย่างฝุ่น
ครับ
หรือเรื่องความไม่มั่นคงในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้เรื่องความรุนแรงในพื้นที่ที่ก่อนหน้านี้ก็เกิดเหตุอย่างต่อเนื่องรวมถึงเมื่อคืนที่ผ่านมาด้วย เป็นเรื่องที่ต้องคุยระดับรัฐแต่ยังไม่เห็นความชัดเจนยังไม่เห็นตัวจริงในการนำไปพูดคุยนะคะ
ครับโจทย์คือลำพังไทยก็แก้ไม่ได้นะครับและต่อให้ไทยแก้ได้หน่วยงานเดียวแก้ไม่ได้
นั่นน่ะสิ
นี่คือความซับซ้อนที่เราได้คุยกับอาจารย์เมื่อสักครู่แล้วอาจารย์บอกว่าต้องมีเจ้าภาพต้องมีหน่วยกลางเข้ามาเป็นศูนย์บัญชาการเรื่องนี้นะครับเราติดตามกันต่อและคุณผู้ชมครับเรื่องนี้เราเกาะติดมานานแล้วติดตามได้ในทุกช่วงข่าวของไทย PBS ครับ